นะคะทำไมต้องเป็นคนหนึ่งที่ ชอบการดูแลผิวหน้า แล้วเราจะมาเล่าฟังว่าทำไมเราต้องดูแลผิวหน้า ก็เพื่อนๆล่ะนะเป็นเหมือนกันไหม เวลาเราส่องกระจก นะ เราจะเห็นหน้าเรามันใช่ไหมเพื่อนๆ มันไม่พอมีกระมีสิว บนหน้า มันก็เราความมั่นใจค่ะ มันก็เลยทำให้พี่เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ต้องมานั่ง test ค่ะ สบู่พอเจ็ดก้อนค่ะนะ test ก้อนมันก็พอใจสำหรับเราแล้วใช่ไหมแล้วก็ test ต่อไปค่ะ ทั้ง test ทั้งขายค่ะ ประมาณสามก้อน เราก็นั่งคิดหาทางว่า แล้วจะทำยังไงวะ แบบ เราอยากมีของด้วยเนาะ จะทำยังไงให้เราขายดีขายปังใช่ไหมแต่เราอยากจะบอกเพื่อนๆว่าสาเหตุอะไรเนาะที่หน้ามันหนึ่งในของเราเลยค่ะ มีไขมันกินไขมันมากเกินไป แล้วก็เลยมีต่อมไขมันค่ะ ก็เลยทำให้ใบหน้าให้ผิวกายเรามันค่ะ นะสองทำไมเป็นสิว สิวฮอร์โมนเนี่ย สิวผด สิวผื่น สิวสเตียรอยด์เนี่ย หนึ่ง เอาที่สิวผดแล้วกันเนาะ สิวผดอาจจะเกิดขึ้นจากแบบ แบคทีเรียหรือฝุ่นมลภาวะ หรือเราไม่ได้ทำความสะอาดใบหน้าเป็นประจำอ่ะ พอเราเป็นวัยรุ่นมาเนี่ย เราก็ต้องล้างหน้า หรือใช้ครีมที่แบบแบบจอห์นสันก็ได้นะ ตอนเด็กๆอ่ะ เราจะโดนแม่พาไปจับครีมอ่ะมาใช้นะ แต่จะใช้ครีมที่อ่อนโยนนะ ก็จังจำได้เลยว่าตัวนิดเองเนี่ย ใช้ครีมสันค่ะนะทุกคนนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เป็นที่ ที่จะดูผิวหน้าตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ ต้องขอบคุณแม่นะ ที่เห็นเราเป็นสาวก็พาเราอะไรมาดูแลผิว เราก็เลยกลายเป็นคนที่รักสวยรักงามตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยค่ะ นะ ต่อมาค่ะ แล้ว สิวอักเสบล่ะ สิวอักเสบเนี่ย พอมันเป็นสิวปุ๊บ เพื่อนๆก็อาจจะไปกดสิว กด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  แล้วมันก็ ผดขึ้นมาเรื่อยๆ หลักๆคือข้างในค่ะ ข้างในมันอักเสบ มันมีอะไรอยู่ในข้างในเรียบร้อยแล้วนะ ใบหน้ามันสกปรก ทีนี้พอมันเป็นแล้วอักเสบแล้วเนี่ย แล้วหรือแม้กระทั่งสิวสเตียรอยด์เพื่อนๆอาจจะไปใช้ครีมนะที่แบบ ที่ว่าติดสารสเตียรอยด์ไหมพี่น้อง แล้วมันก็เลยทำให้เราแบบเป็นสิวเต็มหน้าเนาะพี่น้อง แต่ทีเนี้ยสิเฮ็ดจังไดให้มันหายนะพี่น้อง อันดับแรกตามประสบการณ์ที่ ตัวเขาเคยดูแลลูกค้าหน้าติดสารสเตียรอยด์มาก่อนเนาะ จากเจ้าของแบรนด์แรกสอนเนาะหนึ่งเขาสิให้เฮาพักหน้าด้วยจ้ะพี่น้อง พักหน้าเป็นเวลาเจ็ดวันค่ะสำหรับเป็นหนักๆเนาะ แล้วก็ไปเอาไข่ขาวค่ะ แล้วก็มาฟอกหน้าด้วยจ้ะพี่น้องทำไมถึงต้องเอาไข่ขาวมาฟอกหน้าสำหรับคนที่เป็นสิวอักเสบ หรือหน้าติดสารสเตียรอยด์เพื่อขจัดสารพิษค่ะ ไข่ขาวเนี่ยมีปฏิกิริยาในการต้าน อนุมูลอิสระค่ะ ให้ออกมาจากใบหน้าของเราค่ะ แล้วบวกกับการหนึ่ง ใช้กระดาษทิชชู่ที่สะอาดหรือผ้าเช็ดชู่ที่สะอาด ล้างหน้าเช้าเย็น นะคะ แล้วก็อาจจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะหรืออาจจะต้องลดหุ่นนะให้เราผอมให้หุ่นดี หรือคุมความความคุมการกินเรื่องของมันของทอดแต่ถ้าคุมไม่ได้เรามีวิธีในการดูแลผิวหน้าให้เพื่อนๆเนี่ยดีขึ้นเช่น เพื่อนๆอาจจะต้องสำหรับใครที่แบบเป็นหนักเนาะอาจจะหาเหมือนจอห์นสันนั่นแหละมาใช้หรือครีมหรือเซรั่มที่มันอ่อนโยนอะหรือตอบโจทย์ในเรื่องสิวโดยตรงค่ะ สองทากันแดด สามให้เราใช้สบู่ล้างหน้าเช้าเย็นนะคะ เป็นประจำแค่นี้เพื่อนๆก็จะมีผิวพรรณนะที่ดีขึ้นในสามเดือนหรือแม้กระทั่งถ้าเพื่อนๆหน้าติดสารสเตียรอยด์ใช่ไหมคะ เพื่อนๆใช้ครีมมากี่ปีคะนั่นแหละก็ต้องดูแลตัวเองขนาดนั้นเลยค่ะเพื่อให้ผิวเรากลับมาดีนะคะสารมันออกไปจากใบหน้าของเรานะคะ ก็อย่าบ่นว่าเสียดายค่ะถ้าวันนี้อยาก มีผิวหน้าที่ดีขึ้นครั้งเพื่อนๆก็ต้องดูแล ตั้งแต่วันนี้ไปถึงนิพพานนั่นแหละค่ะเพื่อนๆอ่ะนะคะก็ค่อนข้างว่าถ้าหากต้องใช้ใบหน้าของเรา คุยกับลูกค้าใช่ไหมคะเพื่อนๆเลยต้องออกหน้ากล้องแบบนี้ นะเราก็ต้องดูแลอยู่แล้วนะเราก็ต้องดูแลผิวหน้าเรามาที่นี่แล้วค่ะไม่ว่าโครงหน้าเราพ่อแม่ให้มายังไงก็อย่างนั้นแหละค่ะเพื่อนๆไม่ซีเรียสนะ แค่แบบ หน้าเราไม่มีปัญหาใดๆ แล้วความมั่นใจเนี่ยมันเกิดจากข้างในนะคะเพื่อนๆความมั่นใจมันเกิดจากข้างในใบหน้าเราจะสวยจะหล่อที่เราโปรแกรมจิตค่ะนะเพื่อนๆโปรแกรมในสิ่งที่เพื่อนๆการเนาะอยากก็โปรแกรมจิตให้สวยอยากหล่อ โปรแกรมจิตให้หล่อเท่านั้นเองต้องไปรอค่ะ ไม่ต้องรอใครมาชมเลยนะคะนะ เราโปรแกรมจิตของเราเองนะไม่ต้องรอใครมาชมว่าหล่อหรอกเราชมตัวเองค่ะนะแค่นี้เราก็มีกำลังใจมีความสุขขึ้นมาได้แล้วค่ะเพื่อนๆถ้าหากว่าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาต่างๆบนใบหน้าเนาะไม่รู้จะใช้อะไรแล้วพี่ก็มีตัวช่วยนะชื่อว่าสบู่ทับทิมหน้า ส่วนผสมนำเข้าพรีเมียมจากเกาหลีค่ะแล้วก็อเมริกานะแล้วก็ ออสเตรเลีย มาเลเซียนะทำจากทับทิมฮิตฟาซิลอะโลเวล่า แล้วก็แตงกวาค่ะ บกถ้าหากว่าเพื่อนๆนะ แมันบอกว่าเนาะ อ่านส่วนผสม นานแล้วทุกคนนั่นแหละหลักๆคือเน้นในเรื่องของฟื้นฟูคอลลาเจนใต้ผิวทำให้ผิวกลับมาแข็งแรง แล้วก็เรียบเนียนอ่อนเยาว์นั่นเองค่ะแลดูอ่อนเยาว์นะคะแล้วก็ผิวเพื่อนๆจะแบบ น้ำค่ะใช้ต่อเนื่องนะคะมากกว่าขึ้นไปว่าผิวเพื่อนๆจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ แล้วนี่ค่ะสั่งซื้อแค่คนละหนึ่งก้อนค่ะในราคาสองร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆใช้ดีเห็นผลรวมค่าส่งเรียบร้อยสามร้อยสิบบาทก็สามารถมาเป็น dealer นะคะด้วยกันได้เลยค่ะรับ dealer สามสิบคนค่ะที่ อยากใช้ด้วยขายด้วยแล้วก็ มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวไปด้วยกันค่ะ มาลุยมาทำไปด้วยกันค่ะนะลองลุยกันไปสักปีค่ะ แล้วเพื่อนๆจะมีชีวิตดีจากการขายสบู่ ล้างหน้าไปด้วยกันแน่นอนค่ะนะใครขอคนแบบ มีใจอ่ะพร้อมลุยนะไปด้วยกันค่ะขอคนรักกันจริงแล้วพี่ก็จะรักทุกคนค่ะเราจะไม่ทิ้งไม่เทใครถ้าหากว่าคุณเข้ามาในครอบครัวของเราแล้วค่ะเราจะดูแลให้คุณนะคะมีขายดีขายเป็นขายปังไปด้วยกันนะคะสำหรับใครอยากทำปรึกษาก่อนได้ที่ทักมาที่ Facebook นะคะนิตยากรโสภานะคะเวลาจะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามในช่อง YouTube นะคะ หรือแม้กระทั่งทุกช่องทางค่ะ อย่าลืมกดหัวใจกด subscribe กดคอมเมนต์นะสำหรับใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจอยากใช้อยากขายก็ปรึกษาก่อนได้ค่ะไม่ต้องเชื่อแต่อยากให้ลองใช้ลองขายไปด้วยกันค่ะนะคะมาลุยกันไปสักตั้งค่ะถ้าใครอยากทำนะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย